ปีข้างหน้า
อ่าว่าไง
ปีชง
พี่อะเหรอ
<laughs> อย่าไปทำอะไรเด็ดขาดนะ
ค่ะ
ไม่งั้นจะชง
แล้วไม่ให้ทำอะไรเลยเหรอ
ถามนิดหนึ่งอะพี่ไม่ได้เชื่อไหมเนี่ยเอ๊ะพูดเห็นดูหน้าดูตาเหมือนกับว่าไร้สาระไอ้งี่เง่าสรุปว่านะฮะ
ค่ะ อืม
พี่พัชนีก็เรียกว่าดูถูกเหยียดหยามคนที่เชื่อเรื่องปีชงรถทัวร์ลงพี่พัชนี พี่พัชนี
ครับ
รู้ตัวหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ผมมาดูวันเดือนปีเกิดพี่พัชนีแล้ว
อ่าแล้วแปลว่าไง
รู้แล้วว่าปีข้างหน้า
อ่าว่าไง
ปีชง
พี่อะเหรอ
<laughs> อย่าไปทำอะไรเด็ดขาดนะ
ค่ะ
ไม่งั้นจะชง
แล้วไม่ให้ทำอะไรเลยเหรอ
ฮะ
ไม่ให้ทำอะไรเลยเหรอ
นอกจากชงกาแฟชงพอชงได้ <laughs> แต่ไปทำอะไรอย่างเช่นทำธุรกิจอะไรเนี่ย
ไม่ต้องทำ
ห้ามเลยเพราะปีชง
ชงแม่งแต่กาแฟ ชงแม่งแต่กาแฟทั้งปีอ่ะ
เอองั้นชงได้อนุญาต ผมนี่ โอ้โห ผมนี่กลัวมากนะนี่เขา อ่านเลยเฮ้ยราศีเราเว้ย
อืม
มันจะชงแบบนี้เดี๋ยวผมต้องไปเจอใครเดี๋ยวเฮ้ย ผมเกิดปีอะไรเนี่ยโอ้โหพอเขาบอกมานะเฮ้ย คุณปีวัวเฮ้ยผมไม่ทำธุรกิจด้วยผมมันชงมันชง
แต่ไม่รู้ปีนี้ปีอะไรนะพี่ไม่ได้สนใจ
อ่าฮะอ่า
ค่ะ
ครับ ถามนิดหนึ่งอะพี่ไม่ได้เชื่อไหมเนี่ยเอ๊ะพูดเห็นดูหน้าดูตาเหมือนกับว่า
ค่ะ
เฮ้ยคนนี้มันโง่เง่าเต่าตุนเหมือนมองหน้าผมเหมือนกับ ไร้สาระไอ้งี่เง่า
ที่พูดน่ะถูกต้อง
เฮ้ย นี่มันเรื่องใหญ่นะ
อ่ะ
คนทั้งประเทศ ประเทศสยามเนี่ยดินแดนแห่ง แห่งดินแดนแห่งอภิมหายอดมนุษย์ทั้งหลายแหล่นี่นะฮะ ประเทศเรามียอดมนุษย์เยอะนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะมีเซียน
มีคนเก่งเยอะ
ครับ เขาบอกปีชงขึ้นมานี่ผมว่าหัวหัวหดเลยไม่กล้าทำอะไรเลยตกลงมันเป็นยังไงแน่พี่วัชนี
อืม อืมอืม อ่าพี่ถามคุณเก่งกลับไป
ครับ
ปีแต่ละปีหรือสิบสองราศี
ครับ
นะคะ
ครับมีอยู่สิบสองราศี
เอา อ่าแค่นั้นเองเชื่อจะรู้ขานต่อมาลงมาเสียงมาเมียอะไรนะโอเคมีสิบสองคน
อ่า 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 อ่า
และเวลามันชงเนี่ยมันชงยกปีใช่ไหม
ครับ ใช่ดิเขาบอกอย่างนั้น
อ่า อ่าแล้วเสร็จแล้วเวลาดวงตกแม่งตกทั้งปีสมมุติคนปีไหนมันตกก็ตกทั้งปีเลย
เขาบอกเขาทาง ใช่ใช่ใช่
เป็นปีชงไอ้คนปีนี้ก็ไม่ต้องทำมาหากินไม่ต้องทำธุรกิจอะไรเลย
ใช่ ใช่ชงชงไง
จะรวยไม่ได้เลย
รวยรวยได้แต่ว่าต้องระวังต้องระวังบางทีต้องระวังต้องทำนู่นทำนี่เดี๋ยวต้องไปเชื่อหรือไม่ก็ต้องไปแบบเขาจะบอกว่าเฮ้ยถ้าจะแก้นะต้องไปสะเดาะเคราะห์ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยจะต้อง
สะเดาะที่ไหนล่ะ
ก็ไม่รู้แล้วแต่ที่อาจารย์ที่เราไปดู
ตัวอาจารย์น่ะสะเดาะเองเองหรือเปล่า
โอ๊ตโอ๊ตตกตกลงมันเป็นของของไม่จริงใช่ไหมเนี่ยถามจริง
สะเดาะได้ไหมล่ะ
ๆฮะ
ทำได้ไหมล่ะ
เอาก็ทำได้ดิก็ก็บางคนพอพอปีชงใช่ไหมเขาก็จะไปหาอาจงอาจารย์อาจารย์อาจารย์อาจงอาจารย์อาเจียน
สะเดาะอะไรเช่น อืมอืม
<laughs> ก็จะบอกว่า
ไปหาไปหาอาจม
ก็ก็จะ <laughs> นั่นแหละก็จะไปให้ไปสะเดาะเคราะห์ตรงนั้นไปซื้อไอ้นู่นซื้อไอ้นี่
ซื้ออะไรฮะ
ไม่รู้หรอกที่จะทำพิธีนะฮะต่างๆนานานะฮะ
อืมพิธีอะไรล่ะ
พิธีที่จะทำให้โชคเราดีขึ้นไงเพราะเราเกิดปีชงไง
โอเค เออ
แล้วก็เราก็จะต้องตามอาจารย์ที่เขาว่า
โอ้ไม่ต้องทำมาหากินแต่ทำแต่พิธีอย่างเดียวใช่ไหม
ก็พอทำแล้วมันจะแก้ได้ไงพอแก้ได้ก็จะทำงานได้เหมือนเดิมมันเป็นการแก้ชง
โอ้โหงั้นต้องแก้ทั้ง งั้นต้องแก้ทั้งประเทศแล้วเพราะจีนกำลังบุกเพราะจีนมันไม่ได้แก้อะไรเลยมันบุกอย่างเดียว
ฮะ จีนนี่เราตัวดีมันแก้ชงมาก่อนแล้วก่อนจะมาบุกประเทศไทย
ไอ้จีนที่มันมาบุกมันไม่ได้แก้หรอก <laughs> มันบุกตลอด
อันนี้เอางี้ถามตรงๆเลยพี่พัชนีเชื่อไหมเรื่องนี้
ก็บอกว่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเลยเหรอไม่จริงเลยเหรอ พี่พัชนีมาจากประเทศจีนใช่ไหมวิชาโคตรเง่าเหล่ากอของพี่พัชนีเนี่ยนะศาสตร์ทางพวกนี้มาจากเมืองจีนใช่ไหม แล้วไอ้ปีชงนี่ก็มาจากเมืองจีนไม่ใช่เหรอ
อ่า แล้วจีนที่เขาชงมันมีกี่คนนะ <laughs> จีนที่เขาชงมันมีกี่คน
ตกลง แล้วทำไมคนไทยเชื่อนะ
สงสัยมาชงเฉพาะในเมืองไทยหรือเปล่า
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
อ่ะไม่รู้ว่ะโดยมากไปประเทศอื่นก็ไม่ค่อยมีนะ แต่ประเทศไทยมีคนเก่งเยอะนะ
พอชงแล้วเราก็ต้องไปสะเดาะเคราะห์ตามเขาสะเดาะสะเดาะเพื่อที่จะทำให้แก้แก้ชงอ่ะ
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
พอทำแก้ชงก็ต้องเสียเงินเสียทองไป
ค่ะ ก็เวลา
แล้วก็สำคัญคือจิตใจเราใจแป้วแล้วพอรู้ว่าปีนี้ปีชงนะ
อืม
เราก็เอ้ย ยังไงรู้รู้ทางไม่ค่อยมั่นใจว่ามีเสี่ยง
อืมอืมอืม
ใช่ไหม
คนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
เออ อืม
นะคะคนที่ไม่มีหัวคิดแล้วก็ไม่มีไอเดียคอยที่จะแก้ไขอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะคะคนเราจะรวยได้
เออ
นะคะหนึ่งคุณต้องสู้ชีวิต
ครับเออ
นะคะเป็นคนขยัน
ครับ
สองไม่ได้สู้ด้วยแรงอย่างเดียวต้องช่วยด้วยสู้แต่มีมันสมอง
ครับ อืม
นะคะต้องมี
อ๋อด่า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 ผมใช่ไหม
ไม่ได้ด่า
ว่าเชื่อเรื่องว่าเชื่อ
พูดผ่านไป
เออใช่
คนเราต้องมีคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตต้องมีหัว
อืม
และมีมันสมองด้วย
อืม ก็สมองหัวโตจังเลยหัวใสด้วย
อ่าใช่ใช่ ต้องมีการวางแผน
อืม
นะคะ แล้วก็มองอะไรอย่าไปมองแค่นี้นะถ้าอะไรที่มันแก้ได้โดยที่เราไม่ต้องทำมาหากิน
อืม ครับ
ไม่ต้องใช้สมองเลยนะคะมันง่ายเกินไป
อ๋อ
นะคะ ฝรั่งที่เขารวยๆเนี่ยนะคะ
อืม
อ่าที่เขารวยๆไม่ว่าอะไรเขาใช้ปัญญา
อืม
นะคะเขาใช้ปัญญา
สรุปไม่มีไม่มีเลยนะ
ไม่รู้แล้วแต่ใครจะคิดนะคะแต่คนเราจะทำอะไรต้องมีมันสมอง
มั่นใจมาก เอาละ อืมอืม
นะคะอย่าไปคิดว่ากูติดไอ้นั่นแก้ติดไอ้นี่แก้แก้แก้ยังไง
อืมอืม อืม
แก้บนบาน
อืม
ฟ้าดินแต่คุณน่ะ
อืม
ทำยังไง
อืม
นะคนเราต้องอยู่ในศีล
อืม
นะคะแล้วก็ไม่ใช่อยู่ในศีลแล้วก็นั่งภาวนาโดยคุณไม่ทำมาหากินทำจิตให้สงบ
อืม อื
แล้วก็ตั้งใจทำมาหากินนะคะมีความรู้ในอาชีพนั้นๆหรืออยู่ใกล้คนเก่ง
ม อืม อืม
นะคะถึงจะไปได้
ใกล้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 ผมเหรอ
คนเก่งคนเก่ง
ผมไม่ใช่ชื่อเก่งนะครับไม่เกี่ยว
นะคะ ฉะนั้นต้องมีปัญญา
<laughs> อ๋อเหมือนด่าว่ะ
ไม่ได้ด่าค่ะพูดให้ฟัง
นะครับ ส สรุปว่านะฮะ
อืม
พี่พัชนีก็เรียกว่าดูถูกเหยียดหยามคนที่เชื่อเรื่องปีชง
ไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามแต่
นะฮะ ชัดเจนมากนะฮะชัดเจนมากนะฮะ
แต่พี่แต่พี่บอกว่าทำอะไรต้องคิด
ระวังนะเดี๋ยวคนเชื่อเรื่องปีชงจะมาลดทัวร์ลงพี่พัชนี
อ๋อมาทั้งสิบล้อก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวจะลงเดี๋ยวจะลงทัวร์มาเขาเชื่อเรื่องปีชง
เอาก็ลงมาก็ไม่ได้สนใจ
เออ
นะคะ
เพราะว่าไม่รู้แหละก็บางคนเชื่อความเชื่อเขาอะไปว่าเขาไปว่าความเชื่อเขา
อ่ะพี่ไม่ได้ว่าแล้วแต่คุณจะตัดสินใจแต่พี่เนี่ยไม่เชื่อ
เออ เออ เออเออ ไม่เชื่ออ๋อ
ค่ะ นะคะ
ก็ในในเมื่อเราเป็นระบอบประชาธิปไตย
คน ระวังตัวไว้ก็ดีคุณอยากจะทำอะไรก็เรื่องของคุณ
ครับ เพราะประเทศไทยเราก็ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยที่ไม่สมบูรณ์
อืม ได้ได้ได้ค่ะค่ะ
นะฮะประชาธิปไตยที่ไม่สมบูรณ์แบบของเรา
อืมอืม
<laughs> เราก็เราก็เรียกว่าอ้าว
มันไม่มีอะไรที่มาง่ายๆในโลกนี้หรอกค่ะ
คิดว่าปีชงนี่มันมันไร้สาระนะฮะตามตามที่พี่พัชนีว่านะฮะ
พี่ก็แล้วแต่จะคิดนะคะแต่สำหรับพี่ไม่ได้ให้
ทีนี้ อ่า อ่า เริ่มเริ่มกลัวเริ่มกลัวรถทัวร์ลง
อ๋อไม่ได้ไม่ได้กลัวค่ะใครด่ามากูด่ากลับ
เริ่มออกตัว เอ้ยมันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นต้องลุยเลย
ใช่ เอาเดี๋ยวนี้เจ้าแม่กาลีลง
เอ้ยแน่ ฮะมีเจ้าแม่กาลีจริงเหรอ
ไม่เราพูดให้ฟังพูดเล่นๆแต่ถ้าเผื่อใครมาด่ากูกูก็ด่ากลับเหมือนกันน่ะ
ผมผมคิดว่าสงสัยจะหนักไปอีกคือไม่เชื่อเรื่องปีชงเชื่อเชื่อเจ้าแม่กาลี
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใครไม่ไม่รู้ว่าใครมาด่ากูโดยไม่มีเหตุผลกูก็ด่าแม่งกลับเหมือนกันเนี่ย
ตกใจ อ๋อนะแปลงร่าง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 เป็นด่าสวนนะฮะเรียกว่าใครใครโมโหมาก็สวนกลับได้นะฮะ
แปลงร่างได้อ่านะคะ อืม ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ว่าเขาแล้วว่าเรื่องปีชงนะฮะ
อืม
ไปว่าศาสตร์เขามาย้อนมาที่ศาสตร์ของตัวเองบ้าง
ค่ะ
ศาสตร์ของตัวเองอะนะฮะ ว่าโอ้โหว่าอวดว่าเก่งว่ากล้านี่นะฮะมีใครเคยอวยชัยอวยแบบอวยผู้หมายพี่พัชนีสุดยอด
อืม
มีไหมสามารถที่จะแก้ไม่ต้องโดยที่ไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์มีใครไม่แบบว่าแค่ดูลายมือนี่นะฮะเอ่อสามารถที่จะแบบชี้นำอะไรพวกนี้นะฮะ
เขาก็ไม่ได้อวยหรอกแต่วางแผนให้เขา
มีไหมมีไหม มีไหมมีไหมไอ้วางแผนในเขามีบ้างไหม
เยอะมาก
เยอะอีกแล้วก็อวดอ้างกันไปนะฮะใครก็พูดอย่างนี้นะฮะ
อ่ะเอาไปเดี๋ยวก็คุยกับเจ้าของเขาเลยเองสิสิ
อ๋ออ๋อตกตกลงมีจะมีจะมีคนที่จะมา มาการันตีไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหมถามก่อน
เดี๋ยวดูว่าคนอย่างนี้จะเป็นหน้าม้าไหม
หน้าม้าใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เขามาหาพี่ตั้งแต่อายุยี่สิบแปด
ดีสิบแปดคนนี้อ่ะ
พี่ อ่ะพี่ไม่ได้เอาสตังค์เขาด้วยนะ
อ๋อดูแบบไม่มีสตังค์ไม่ต้องจ่ายตังค์ได้เลยเหรอพี่พัชนีเนี่ย
ช่วงนั้นน่ะเขายังไม่ได้ทำงานทำการอะไรอายุยี่สิบแปดแล้ว
โอ้โห ยี่แปด
อ่าชะตาชีวิตเขาตอนนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรโดยชัดเจน
แล้วพี่ก็เลยไม่ไม่ไม่เอาตังค์ด้วย
ภรรยาเข้ามาดูตอนนั้นน่ะภรรยาเขาดูอ่ะแล้วพี่ก็ถามว่าไม่ดูเหรอเขาบอกผมไม่มีเงินพี่ก็บอกงั้นพี่ดูให้ฟรี
อ๋อแฟนแฟนมาดูอ๋อ โอ้ท่าน
แล้วก็วางแผนให้เขา
ท่านผู้ชมครับมีเคสวิชาอย่างหนึ่งนะครับมามาเถียงมาเป็นคู่
ไม่ค่ะคือ
มาเป็นคู่แล้วเดี๋ยวพี่ให้
พอเขาบอกว่านั่นปุ๊บพี่ก็อ่ะ ก็อะไรถ้าดูได้ช่วยกันได้ก็ช่วยวางแผนให้เขา
ผมเรียกว่าดูให้คุณคนนี้เลยนะฮะ
อ่าหาดูให้เขา
เอาละมาดูตอนนี้ยี่สิบแปดเอาทีนี้คนนี้มีตัวตนจริงใช่ไหม
ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์ได้เลย
ติดต่อได้ป่ะ
ได้
โทรคุยได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวโฟนเลย
อ่าขอขอขอเอาแม่แม่ช่วยประสานหน่อย อ้าวแล้วสิหน้ามาหายไปแล้ว
ว้าว
ฮัลโหลครับ
คุณปอมอาจารย์พัชนีนะ
อ๋อครับครับครับ
อ่าเดี๋ยวพี่คุยหน่อยนะคะ
เออคุณคุณผมขอแทรกได้ไหมผมขอคุยเองได้ไหม
อ่าเอา อ่าได้ได้ได้
คือพี่พัชนีคุยเนี่ยผมคิดว่า เอ่อพี่พัชนีอาจจะเตรียมกันไว้ก่อน
อ่าโอเคอ่า
นะฮะ
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับครับผมเก่งนะฮะคุณปอม
ครับครับครับ
คุณปอมครับ
ครับครับ
คุณปอมเป็นหน้ามาหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ครับอ๋อไม่ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เออถาม
ครับตัวตัวจริงครับตัวจริงครับ
เป็นตัวจริง
ยังเป็นคนอยู่ครับ
ย้อนขอย้อนประวัตินิดหนึ่งได้ไหมฮะ
อ๋อแต่ได้ครับได้
ย้อนประวัติก่อนที่คุณปอมจะมาเจอพี่พัชนีนี่นะฮะ มันเกิดจากแรงบันดาลใจอะไรครับถึงจะมาดูลายมือกับพี่พัชนีครับ
อ๋อแฟนแฟนผมเขา เอ้ยอาจจะดูรายการโทรทัศน์ช่วงนั้นมั้งผมไม่แน่ใจนะยี่สิบปีแล้วอะ
อ๋อ ยี่สิบโอ้ยี่สิบปีที่แล้ว
ใช่
อ๋อ
ครับครับครับ
อาจจะละลาบล้วงนิดหนึ่งนะฮะตอนนั้นเอ่อสภาพความเป็นอยู่เป็นยังไงครับ
อ๋อก็ รายรายได้ไม่เยอะครับก็ก็ เหมือนหาเช้ากินค่ำปกติ
หาเช้ากินค่ำเลย
ได้วันละ สองสามร้อยสองสามร้อยอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
ไม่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 ได้มีอาชีพอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรเท่าไหร่หรอกครับ
อ๋อ
ก็เหมือนว่ารับจ้างไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนนั้นตอนนั้นก็เรียกว่าเรียกว่ามองไม่ค่อยเห็นอนาคตว่าอย่างนั้นเหรอ
อ๋อแล้วก็เหมือนว่าพยายามจะหางาน
ครับ
งานที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
ครับครับ
ก็เลยแบบอ่าเอาตัวตัวแฟนเขาก็เลยแบบอ่าลองมา ศึกษาอาจารย์ดูอะไรเงี้ยฮะ
อืมอ๋อ
ก็เลยแบบว่าก็เลยตกลงว่าอ่านั้นดูคนเดียวก็พอเพราะว่าตังค์ไม่มีหรอก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเรียกว่ามามาสองคนแต่ว่าให้ให้แฟนดูแฟนดูคนเดียว
ครับครับ อาจจะให้เขาดูคนเดียว
ประหยัดเงินอ้าวแล้วอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ได้ดูสิฮะ ไม่ได้ดู
ก็ก็ตอนหลังก็เลยแบบว่าอ่าก็เลยก็อ่าอาจารย์ดูให้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แค่นั้นเองอะ
อ้าว อ๋ออ๋อใช้เสน่ห์ใช้เสน่ห์วาทศิลป์ หลอกให้อาจารย์ ดูลายมือให้ฟรีป่ะฮะอาจารย์ดูลายมือให้ฟรีป่ะจริงป่ะ
ใช้ ใช้บีบครับใช้บีบอาจารย์แต่เพราะผมไม่เจอผมเข้าไม่ได้อาจารย์ดูให้ห้น่อย
โอ อาจารย์ดูฟรีดูให้ฟรีเหรอฮะ
อ๋อครับอาจารย์ดูให้ฟรีครับ
อ๋อ เออเออ
ครับครับ
แล้วแล้วพออาจารย์ดูแล้ว อาจารย์เขาบ่งบอกอะไรเราบ้างฮะว่าที่แนะแนวทางอะไรเราบ้างหรือเปล่าครับ
เอ่อถ้าตอนนั้นก็คือเราก็คิดว่าอืมจะทำอะไรนะทำงานกินเงินเดือนดีหรือว่าจะทำธุรกิจดีอะ
ครับ
เพราะว่าตอนที่มาเริ่มต้นใหม่ๆก็คืออยากทำธุรกิจมากกว่า
อ๋อครับ
แต่ทีนี้อาจารย์เขาก็จะบอกว่า เอ่อถ้าไปทำงานของตัวเองอาจจะได้เยอะกว่าทำงานกินเงินเดือนครับ
อ๋อ
แล้วก็เอ่อมือเรามือเราก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อผู้ผู้ผู้เชี่ยวชาญอะไรเงี้ยทำอะไรก็จะลงลึกอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยให้ให้หมอว่าให้ไปทางนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับครับครับ
คือผมก็เอาแค่ตรงนี้แหละแล้วก็แล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ยไปทำ
อ๋อเชื่อเชื่อเชื่ออาจารย์เลยใช่ไหม
เพราะว่าจริงๆเราก็ชอบทำธุรกิจส่วนตัวมากกว่า
อืม
เพราะว่าผมก็เรียนสถาปัตย์มาสามสถาบันเลยแล้วผมก็ลาออกแล้วทิ้งวุฒิหมดเลยแล้วก็มาทำงาน
อ๋อ
วันละห้าสิบบาทหกสิบบาทอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมก็เริ่มมาเป็นอย่างนั้นเลย
เรียนสถาปัตย์มา
ครับครับครับเรียนมาสามที่เลยอย่างเงี้ยแล้วก็
สามที่
แล้วก็พอเรียนไปแล้วเราก็รู้สึกว่า มันไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์ชีวิตเราอะไรเงี้ยฮะก็เลยลาออกแล้วก็ทิ้งทิ้งวุฒิหมดเลย
เออ ทิ้งวุฒิเลยเรียนจบไหมฮะ หรือว่าเรียนค้างๆไว้
ก็บางที่ก็จบบางที่ก็ไม่จบอะไรเงี้ย
อ๋อมีเรียนจบบางที่บางที่ก็ทิ้งไว้แต่มีจบใช่ไหมฮะ
อ๋อ แต่ว่าเรียนก็จะเรียนก็อย่างที่อาจารย์บอกอะพอเป็นแนวแนวคนที่ลงลึกก็จะเรียนทางไหนก็ลงทางนั้นอย่างเดียวจะไม่ค่อยเปลี่ยน
อืม อืม
ก็จะไปแนวแนวนั้นอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ แล้วก็คิดว่าจะต้องตัดสินใจทำธุรกิจเลย
พอพอสรุปแล้วว่าเรียนไม่ใช่ก็เลยแบบทำธุรกิจเลยดีกว่าคราวนี้พอทำธุรกิจเราก็ไม่มีที่ปรึกษาครับ
อ๋อ ครับแล้วทำไงฮะ
เพราะมีไม่มีที่ปรึกษาเราก็แบบ ก็เลยแบบว่าไปรับจ้างเลยอะไรเงี้ยเริ่มมาจากเริ่มมาจากอะไรนะเริ่มจากนับหนึ่งใหม่หมดเลยอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
ก็อาจจะไปรับจ้างถูบ้านบ้าง
เฮ้ย
อะไรเงี้ย
โอ้โห
โอ้โห
ก็ก็ก็มี
โอ้โหตอนนั้นเลยนะ
นะครับแล้วก็อะไรนะทำข้าวแกงแล้วก็มัดถุงขายอะไรเงี้ยในเมือง
อ๋อ
อืมอืม
ก็ก็มีมีหลายหลายแบบก็คือมีงานอะไรเราก็ทำอะไรเงี้ยคือเราอยากเรียนรู้ใหม่หมดเลย
อ่ะ
ครับ
อ่า
อะไรเงี้ยกับชีวิตเราอะไรเงี้ย
แล้วพอพอตัดสินใจในการลุยหลายๆอย่างนะฮะมันเคลื่อนเข้าไปหาไอ้อะไรนะร้านสเต็กที่ตอนนี้เรียกว่าโอ้โหเห็นบอกยอด
ครับ อ๋อครับ
อะไรนะร้านปอมสเต็กใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ปอมสเต็กเตาถ่าน
ปอมสเต็กเตาถ่านนี่นะฮะ
อ๋อใช่ครับครับครับ
จนรุ่งเรืองนี่เป็นเพราะอะไรฮะอาจารย์พัชนีมีส่วนช่วยอะไรคุณปอมบ้างครับ
ไม่ได้ช่วยหรอก แค่วางแผน
อ๋อไม่ใช่ก็ก็ก็คืออาจารย์เขาจะบอกว่าเฮ้ยเหมือนเหมือนว่าอาจารย์เขาจะแบบว่าบอกว่าบอกอีกคนนึงว่าเฮ้ยไปทางเนี้ยถูกแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไปทางทำธุรกิจเนี่ยฮะ
ครับครับ
ก็ลงให้ลึกอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเมื่อไหร่ที่เรามีอยู่ทางเลือก ทางเลือกที่เราจะเลือกเดินว่าจะเดินทางไหนเนี่ยมาให้อาจารย์พัชนีช่วยเสริมการตัดสินใจใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ก็เหมือนแบบเอาอาจารย์ก็ประสบการณ์เยอะกว่าอาจจะเห็นอะไรเยอะกว่าแล้วพอดูลายมือก็ก็จะประกอบกันอะไรเงี้ยเราก็ที่เราไปทางไหนเราก็เหมือนไปให้สุดเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋ออันอันนี้อ่าเดี๋ยวอาจารย์พัชนีจะคุยด้วยอันนี้มันเป็นสไตล์นักธุรกิจเลยนะ
อ่ะมา ค่ะ เออคุณปอนสี่สิบแปดตรงเนี้ยมันอยู่ในดวงที่ถือว่าดีแล้ว
อืม
แต่นี้ที่ผ่านมาอ่ากำลังจะดีขึ้น
กำลังกำลังดีเนี่ย ครับครับ
ที่ผ่านมา พี่ถามหน่อยคุณปอนเนี่ยเอาเงินไปทำอะไรฮะเห็นมีเรื่องเอาไปหมุนนู่นหมุนนี่อยู่พอสมควร
โอ้ทำทำร้านนี่นะอาจารย์
เหรอ
เนี่ยเป็น
อ๋อ
น่าจะยี่สิบล้านแล้วเนี่ยที่ที่ลงไปจากร้านใหม่
อ่ายี่สิบล้านแล้วไม่ต้องห่วงค่ะนะค่อยๆทำไปนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะดีขึ้นแต่คุณปอนอย่าลืมนะแมวเอาขึ้นไปหน่อย
ครับครับ
เอาขึ้นไปคุณปอนเมื่อคุณอายุประมาณห้าสิบสองมันจะกลับไปกินตอนอายุยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอีกครั้งหนึ่งนะ
อ๋อไปไปเริ่มใหม่ด้วยเหรอฮะ
อ่าไปเริ่มใหม่ฉะนั้นคุณปอนจะประมาทในชีวิตไม่ได้
อ๋อ
อ๋อครับครับครับ
นะคะ เอ่อฉะนั้นเงินที่มีเนี่ย วันหลังถ้าจะลงทุนอะไรปรึกษาพี่ได้ นะคะมัน
อืม
อ๋อ
จะไปโดนเหมือนที่คุณเคยขอโทษนะโดนหลอกอะไรมากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
อ๋อ
อ๋อครับครับครับ
ฉะนั้นคุณเนี่ยต่อไปเนี่ยเมื่อคุณขึ้นไปอยู่เป็นดาวค้างฟ้าแล้วคุณเขาบังคับว่าต่อไปอายุเองห้าสิบเป็นต้นไปห้าเอ็ดห้าสองจะมีเรื่องเสียเงินตลอด คุณก็แก้เคล็ดโดยอ้า
อ๋อยาวยาวเลยใช่ไหมอาจารย์
ยาว
ยาวเลยไหมฮะ
ฉะนั้นคุณก็แก้ด้วยแก้โดยการมีเงินปุ๊บเสียเลยซื้อที่ติดถนนซื้อแถวราชบุรีติดถนนเสียเสียเสียเพื่อได้ที่กลับมาที่มัน
อ๋อยาว อ๋อ
อืม
ก็จะเยอะแต่เราไม่ไปไว้ใจใครไม่ไปลงทุนอะไรอีกแล้วแค่นี้เราก็พอแล้วต้องหกไร่ดูมือ
อ๋อครับครับ
อืม
ซ้ายที่แมว
อ๋อครับ
นะคะมันจะกลับไปอีกนะ นะคะ
อ๋อประมาณห้าสิบสองนะอาจารย์
ห้าเอ็ดห้าสองพอมันขึ้นแล้วแมวดูมือซ้ายข้างบน
อ๋อแสดงว่าช่วงนี้ผมยังได้อีกสักพักหนึ่งนะ
มันไปได้แต่ว่าในลายมือของคุณเนี่ยมันมีตัวบังคับจ่ายอยู่เยอะ
ห้าปี
อืม
ฉะนั้นถ้าลงตรงนี้แล้วเนี่ยหกปีแล้วเนี่ยไอ้หกไร่แล้วเนี่ยมันก็เก็บกินไปได้ใช่ไหมคะฉะนั้นต่อไปเขาบังคับว่ายังไงเทวดาเขาบอกเองต้องเสียเงินค่าจะเอาให้เองเสีย
อ๋อ อ๋อ
อืม
เหมือนกับลายมือพี่อ่ะฉะนั้นพี่มีเงินพี่จะซื้อที่ซื้อที่อยู่ตลอดแต่สมมติที่ยังซื้อไม่ได้เราก็ฝากแบงค์ไว้แน่นเลยแล้วเราก็ไม่ให้คนอื่นยืมไม่ยุ่งกับชาวบ้านเราต้องแก้ตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยว
อืม อืม
เกิดเอาไปลงพลาดแล้วเป็นหนี้เป็นสินหมดเลยนะ
อ๋ออ๋อไม่ไม่ใช่จริงๆอาจารย์คือที่ผมทำเนี่ยผมยกให้ลูกให้ให้แฟนหมดอะ
อ่าแล้วตัว
ที่ทำร้านเนี่ย
แล้วตัวคุณจะไปทำอะไรอ่ะ
ตัวผมไม่ ตัวผมไม่ได้อยากได้ตังค์แล้วตอนนี้
เหรอไม่อยากได้ตังค์แต่ก็ไม่ใช่ไปแจกเขานะ
ครับครับ ก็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 คงเก็บไว้ในธนาคารคือเราก็ไม่อยากลำบากคนอื่น
อ่าถูกต้อง
แล้วก็เอาไว้ใช้คือถ้าถ้าเรื่องเรื่องว่าจะหาเงินเยอะๆอะผมผมไม่ไม่ไม่ชอบแล้วตอน
อย่าโลภอย่าโลภอ่าโอเคนะคะ
อืมอืม
ครับครับ ก็เหมือนอยู่ไปได้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยครับ
คุณก็พยายาม อ่าเอาก็โดยการซื้อที่แถวราชบุรีติดติดถนนซื้อติดติดไว้สิ
อ๋อครับครับก็ก็มีซื้อไว้บ้างอาจารย์แต่แบบพอซื้อเยอะแล้วพอดูไม่ไหวตอนนี้ก็เลยไม่ไม่ซื้อละ
อ่านะคะ อ๋อที่ของเราเนี่ยเราให้เขาเช่าสิ ซื้อแล้วให้เขาเช่าสิคะที่ติดถนนที่ทำเลดีเราไม่ได้ซื้อทำไร่นะ
อ๋อครับครับ
อ่าที่แบบนั้นนะคะอ่าฉะนั้นน่ะคุณปอนก็ไปได้ดีใช้ได้แต่แสดงว่าคุณปอนไม่ได้เป็นคนเก็บเงินใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ผมผมไม่ชอบเงินผมก็เลยให้ให้แฟนให้ลูกอะไรหมดเลย
อ่าอ๋อไม่มีหน้าเงินถึงไม่มีไม่ชอบเงิน
ใช่ผมคือผมโดยพื้นฐานผมไม่ชอบเงินอยู่แล้ว
ไม่ เออ
อ๋อ
แต่ผมชอบทำงานอย่างเดียวอะไรเงี้ย
เออโอเคก็มีหน้าละเงินไม่เข้าแต่ก็ต้องเก็บไว้บ้างนะแล้วอย่าไปแจก
อ๋อ
อ๋อก็ก็แค่
ชาวบ้านเขาหมด
ก็แค่เราไว้ไว้กินไว้ใช้แค่อะไร
เออเออดีดี
อ่า โอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแทรกนิดหนึ่งได้ไหม
อ๋อครับครับ
อ่าอ่าคุยได้เลยนะคะ
คุณปองครับถามนิดหนึ่งนะครับตั้งแต่มาดูลายมือกับพี่พัชนีนี่ครับพี่พัชนีได้ให้ไปสะเดาะเคราะห์อะไรเพื่อทำให้โชคลาภดีขึ้นบ้างไหมครับ
ครับครับ อ๋อไม่ไม่ไม่มีเลยฮะเพราะว่าผมก็ไม่ไม่ใช่สายนั้นอยู่แล้วครับ
เอาเหรอครับ
<laughs> โดยพื้นฐาน ครับครับ
โอ้โห เสียดายนะ
คือว่าถ้าเป็นอะไรแบบสายมูสายอะไรเนี่ยผมไม่มีเลยอะไรเงี้ยไม่ไม่เอาเลย
ไม่เชื่อเลยใช่ไหม
แทบแทบจะไม่เชื่อเลย
อ๋อ
นิดเดียวก็ไม่เอาเลยอะไรเงี้ยครับ
เออดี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 
ก็คือแบบทำทำงานอย่างเดียว
อ๋อเน้นเน้นทำงานเอาอย่างนี้
ใช่ถูกถูกถูกต้อง
ครับ
อย่างนี้นะอย่างนี้ดีแล้วผมไม่ค่อยเจอคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรทำธุรกิจรุ่งเรืองคนไทยนะฮะ
อืม
ทำธุรกิจรุ่งเรืองโดยไม่ต้องพึ่งสายมูเลยเอ่อคุณปอมช่วยช่วยบอกตอนนี้นะฮะบอกไปถึงคนที่กำลังเชื่อเรื่องสายมูนะฮะคือตอนนี้พี่พัชนีเนี่ยฮะกำลังอุปโลกตัวเองเป็นนายกสมาคมการไม่เชื่อเรื่องการสะเดาะเคราะห์แห่งประเทศไทยอยู่
อ๋อครับครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อครับเชื่อใจผม อ๋อครับครับคือถ้าถ้าเป็นจากหลักคิดผมก็คือ สมมุติว่าถ้าเรา เราต้องพึ่ง พึ่งสิ่งอื่นเยอะอะไรเงี้ยมันทำให้เราอ่อนแอมากกว่า
อืม
อืมจิตจะอ่อน
แสดงว่าเราเป็นอาจิตเราจะอาจจะอ่อนอะไรเงี้ยเวลามีปัญหาอะไรมาเราก็อาจจะรับมันไม่ได้ พอมีปัญหาเขาไม่ได้ทำธุรกิจมีปัญหาเยอะอยู่แล้ว
อืมอืม
เราก็ต้องพึ่งวิ่งหาไอ้พวกนี้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันช่วยได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า ไม่ไม่ไม่พึ่งอะไรเลยพระผมก็ไม่ห้อยไม่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็
อืม
เหมือนว่าต้องสู้ด้วยด้วยตัวเองอะไรมากกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราก็เลยไม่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 สายมูเลยนิดนึงก็ไม่มีเลยเลย
อืมไม่เอาไม่สนใจเลย
เพราะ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 ว่าเราจะกลัวสูญเสียความไอ้มั่นใจในตัวเองมากกว่าอาจจะเป็นอย่างนั้น
ถูกต้อง
อืม
มากกว่า
อืมโอ้พี่ไม่ดีแบบพงกหัวเงือกๆเลยนะตอนนี้นะ
ถูกต้องค่ะ
บอกว่าถูกต้อง
อืม
อ๋ออ่า
<laughs> บอกถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวพลังเราจะลดนะถ้าเราแบบว่าไปพึ่งเยอะอะไรอย่างเงี้ย
นะ ใช่ใช่ใช่มีมีมีผลมีผลผมคิดว่ามีผล
มีมากอืม
นะฮะและตอนหลังและตอนหลังพอบังเอิญบางทีพึ่งพระบ่อยๆนะฮะ
ครับครับ
วันไหนลืมลืมห้อยพระมานะไม่มั่นใจเลย
อ๋อครับ ถ้าแบบ จิตตกไปเลยอะไรเงี้ยครับอาจจะแบบ
ใช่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 
ไม่ไม่แน่ใจ เกิดไปทำอะไรพลาดหน่อยเราก็แบบเราก็ไปโทษแล้วว่าอ๋อนี่เราไหว้ไม่พอหรือเราถวายไม่พอเราให้ไม่พอบริษัทจะโทษ
อ๋ออืม
อันนี้ถ้าถ้ามีปัญหาเราก็ ไปคิดแบบวิทยาศาสตร์เลยว่าอ๋อมันเหตุผลมาจากอะไรเนี่ย
ใช่
อ๋
ใช่
เราก็ไปแก้ตรงนั้น
อ
ต้องแก้ตรงนั้น
มากกว่า
เออเอออันนี้อันนี้อันนี้
อืม
แล้วจริงๆ
ของจริง
ใช่
จริงๆจะเป็นหลักพุทธศาสนาแบบไปเลยอะไรเงี้ย
อื
ค่ะ
ม
ครับเลยได้เห็นได้ผลไปเลยครับ
ใช่
ใช่ใช่อันนี้เรียกว่าไม่เชื่อเรื่องการสะดวกความสะดวกข้อใดทั้งสิ้นนะครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่นิดเดียวก็ไม่เอาเลย
ครับครับครับ
<laughs> นิดเดียวก็ไม่เอา
<laughs> ครับครับ
แต่ทำไมมาหลงกลพี่พัชนีได้เนี่ย <laughs> มาดูลายมือพี่พัชนี
อ๋อไม่ใช่ ถ้าถ้าเป็นศาสตร์อะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องคิดจากว่ามีเอ่ออะไร จริงๆก็จะต้องดูว่าความเป็นไปได้มันมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็จะดูจากอันนั้น
อืมคือเรียกว่าเอามาประกอบการตัดสินใจไว้งั้นเถอะ
ถ้าถ้า ใช่ถ้าดูแล้วแบบว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นไปอย่างอย่างนั้นอะไรเงี้ยเอ๊ะ
อืม
แบบว่ามัน มันก็มีความเป็นไปได้อะไรเงี้ยเราก็แบบเอาอันนั้นมาประกอบการตัดสินใจ
อืม อืม
อืม
อืมโอเคครับอย่างนี้เท่าเท่าที่ฟังคุณปอมมาเนี่ยผมว่าอนาคตของร้านปอมสเต็กนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
รุ่งเรืองแน่นอน
อ๋อครับครับ
ค่ะ
นะครับ
ก็เนี่ยร้านเขาขายดีจะตาย
ครับครับ
ครับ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 
ร้อยโต๊ะยังแน่นไม่มีคิว
อืมอืมอืม อ้าว
ค่ะ
อ๋อครับครับ
ขอบคุณมากค่ะขอ
ครับ ครับครับ
คนอื่นคนอื่นรุ่งเรืองครับเดี๋ยวผมไม่มีเงินอีกแล้วผมให้ทั้งหมด
ให้เจริญรุ่งเรือง ค่ะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับครับครับ
คือคนแถวนั้นเขาพูดเลยถ้าไปกินร้านเนี้ย
อืม
ต้อง รอ
อืม
ร้อยโต๊ะยังไม่พอนั่งอ่ะ
ไม่ต้องใช้เวทมนต์มหาสนุมมหาเสน่ห์อะไรมาเรียกคนอะไรพวกนี้นะ
โอ้ไม่ หนึ่งอาหารอร่อย
เขาบอกนี่บอกชัดเจนนะคุณปอมเนี่ยไม่ไม่เอาเลย
เขาเป็นคนแบบสมัยใหม่อยู่แล้วค่ะ
ฮะ อ่าแล้วก็คิดเป็นหลักเป็นเหตุเป็นผลเอาศาสตร์ต่างๆนานามาประกอบการตัดสินใจของตัวเอง
ไม่ค่ะแล้วก็
นะฮะ ครับ
คือเน้นว่าเราอาหารเป็นยังไงอร่อยไหมการบริการลูกค้าดีไหมราคาแพงไหม
อืม ครับ
นะคะกลับมาปรับปรุงร้านของตัวเอง จะดีกว่าแต่ข้อเสียในมือเขาเนี่ยนะคะ
อืม อืม อืม
คือถ้าในดวงเนี่ยบอกว่าถ้ามีเงินเนี่ยจะถูกบังคับให้จ่าย
โอ้โห อันนี้อันนี้เด็ดเขาเขาเขาฟังหูไปละ
อ่า
เราเอามือเข้ามาชำแหละนิดหนึ่งได้ไหม
ได้อ่ะ
ขอขอขอดูแมวแมวขึ้นมือเขาหน่อย
อ่าเอาเอาแมวขึ้นหน่อย
โอ้โหเด็ดเลยเด็ดเลย
ค่ะ
จริงๆแล้วเขาจะต้องเป็นคนที่อะไรนะเมื่อกี้พี่บอก
ต้องถูกเมื่อกี้พี่ก็พูดแล้ว
ต้องต้องต้องโดนโดนเงินไปให้เมียใช่ไหม
แต่บังเอิญเขาโชคดีเขาให้เมียเก็บ
ใช่ไหมใช่ไหม
ถูกต้อง
เขาไม่เก็บเอง
เขาไม่เก็บเองเห็นไหมเพราะในมือเขาไม่มีเงิน
อ๋อเอาเอาเอา เอา อ๋อมันกลับเป็นการกลายเป็นเรื่องดีกัน
ใช่ถ้ามือเขาอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ วิกตอรี่เนี่ยคุณเก่งหาสักตัวหนึ่งเนี่ยยังยากเลย แต่กิจการเขาไปได้ใหญ่โต
เออทำไมอ่ะเออทำไมไม่มีตัววีเลยเนี่ย
เพราะเขาบอกเขาไม่เก็บเงิน
เส้นวาสนาไม่มีตัววีโผล่มาท่าน
อ่า
แล้วเงินอ๋อคือเส้น
แต่อย่าลืมนะเส้นตัดเขาไม่มีนะ
เออใช่เออ
เขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่อง
เอาก็เส้นใจตัดยังไง
เอาเส้นตัดเส้นใจตัดก็เขาไปลงทุนซื้อร้านไปลงทุนร้านมายี่สิบกว่าล้านบาทไง
อ๋ออ๋ออ๋อเปลี่ยนเป็นเรื่องของการลงทุนไป
แล้วที่ผ่านมาเขาซื้อรถไปตั้งกี่สิบคันน่ะ
อ๋อที่พี่แนะนำว่าเปลี่ยนให้มันเป็นสินทรัพย์ไป
อ่า ให้เป็นสินทรัพย์ไปแต่ไม่ไม่ได้นำให้ซื้อรถให้ซื้อที่
แล้วเงินก็ยัง
เงินก็ยังอยู่ที่เมีย <laughs> แล้วเขาก็ไปซื้ออะไรอ่ะไปซื้อที่ที่ราชบุรีลงทุนไปรู้สึกว่าค่าที่อะไรสิบหกล้านอะไรของเขานั่นน่ะ
ไม่อยู่ที่ตัว ปอมผมว่าต้องต้องต้อง
นะคะ เขาบอกเขาไม่เก็บเงินไง
โอ้แต่แต่กลายเป็นดีไปนะคือ
เห็นไหมฮะท่านผู้ชมทางบ้าน
เออเออ
นะคะ
ให้เมียเก็บ
เอาไปดูมือขวา นะคะพี่บอกเสมอว่า
ครับ
ที่เมื่อกี้เขาบอกเขาลำบากลำบนเขาเป็นลูกจ้างในลักษณะทำรายวันถูพื้นอะไร
ครับ ครับ ครับ
แล้วคุณเก่งรู้ไหมทำไมเขาเรียนสถาปัตย์อะไรใช่ไหม
เออใช่
ปริญญาเรียนสามที่ไม่สำเร็จ
ตั้งหลายใบ เออ
คนคนนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเจอพี่บอกหนู ถ้าจะเรียนเพื่อเป็นเจ้าคนนายคนให้หยุดไปเลย
เออ
คุณไม่ได้เป็นแนวนั้นเส้นตำแหน่งหน้าที่ไม่มีโดยชัดเจนคุณจะต้องวิ่งเมื่อกี้เขาไม่ได้พูดเพราะพี่ทายตอนนั้นพี่บอกคุณจะต้องไปแนววิชาชีพ
อ๋อ ใช่ใช่เขาเขาพูดอยู่เขาเลยเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่เขาไม่ต้องไปเรียนต่ออีกแล้วเลิกเรียน
อ่าใช่
เพราะจริงๆแล้วตอนแรกเหมือนกับมาทางสายว่าต้องเอาปริญญาเยอะๆใช่ไหม
อ่าเอาไปก็ไม่มีประโยชน์
เรียนมันเรียนทั้งสามที่
แต่พี่บอกให้เขาไปในแนววิชาชีพ
เขาเลยตัดสินใจเลิกเลยอ๋อ
คือลายมือพูดง่ายๆคือลายมือเขาไม่สวย
อ๋อแล้วก็ไม่มีตำแหน่งด้วย
ไม่มีตำแหน่ง
เส้นอาทิตย์ไม่ดีว่างั้นนะฮะ
เส้นอาทิตย์ไม่ดีและเส้นเสาเส้นเสาเนี่ยไม่มีเงินอ่ะไม่มีเงินไม่เป็นไรแฟนก็เก็บ
เออ ไม่เงินเขาเมีย
แต่เส้นวาสนาเขาตั้งตรงชีวิตเขาต้องเหนื่อยนะถึงจะได้เงิน
อ๋อสนุกอ่ะเออ
เดี๋ยวเห็นไหมฮะ
ครับ
แล้วจุดอายุเขาขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วร้านเขาเนี่ยนะคะขยายมาตรงนี้ก็ได้จะเกิด
อ๋อ
victory เกิดขึ้น
ก็คือเส้นวาสนาขึ้นมาถึงตรงนี้เป็นอ๋อมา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 แปะแปะ
นี่ไง ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยพอสี่สิบแปดเขาจะขึ้นตรงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยตัดอยู่ตลอด
อ๋อ
นะคะแล้วมือซ้ายไปดูเงินไม่ไม่เกิด
ครับ
victory มือขวาเกิด victory แต่มือซ้ายไม่เกิด แสดงว่าคุณเอาเงินไปไหนเพราะว่าการค้าดีเงินไม่เข้ากระเป๋าเขาบอกผมไม่ชอบเงินผมให้เมียเก็บ
โอ้โหนี่นี่สุดยอดของการแก้เคล็ดเลยนะคือยังไงมันก็อยู่ในครอบครัวเรา
ใช่ แต่ถ้าบังเอิญ
ถ้า
แต่ถ้าบังเอิญคนนี้จะเก็บเงินเอง
ครับ
พี่บอกว่า คุณเก็บไม่ได้
เออ
เพราะดวงคุณเขาจะไม่ให้คุณมีเงิน แต่เขาไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ให้คุณมีหลักทรัพย์
อืมเสียไปให้เมียก็ดีโอ้โหนี่มัน
แต่เมียเขาเก็บไง
เอ๊ะ ตกลงเตรียมกับคุณเมียของคุณปอมมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เตรียม
ตั้งแต่วันที่ดูมาแล้ว
ไม่ได้เตรียม
รู้สึกเงินก็ไหลไป
เอาโอเคนะคะ
ว่าว่าไม่ได้เลยละ
อ่ะก็คุณเก่งจะถามอะไรพี่อีกไหม
ครับ ไม่ถามแล้วครับ จบเลยครับ
ค่ะ ค่ะลูกค้าพี่จะอยู่แนวนี้ทั้งนั้น
ครับ
นะคะ
ครับ
ไม่ใช่มาเอ่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ส่วนมากลูกค้าพี่จะเป็นคนแนวนี้
ชอบชอบแนวนี้
ใช่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าทางสายอื่นที่จะให้พี่หวังให้พี่พนีช่วยสะเดาะเคราะห์หวังจะให้พี่พัชนีโอ้โลมปฏิโลมอะไรพวกนี้นะ
แล้วพี่สะเดาะได้ไหมล่ะ
ครับนะฮะ
สะเดาะกรประตูง่ายกว่า
มันไม่มีนะมันไม่มีมันก็เป็นเรื่องของอะไรแล้วแต่นะฮะอ้าวใครใคร ยังลังเลในการตัดสินใจนะฮะพี่พัชนีก็จะมีหลายๆท่านนะฮะที่จะมาบอกว่านี่ตัวจริงเสียงจริงแน่นอนนะฮะแล้วก็ลองนัดวันเวลามามาดูลายมือกับพี่พัชนีได้แล้วก็มาแล้วก็ไม่ต้องมาแบบว่าโอ้ย
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะฮะเอ่อเอ่อ เขาเรียกอะไรแบบว่าเฮ้ยคนนี้เราเป็นอายุเขาตั้งพันปีแล้วเราเราไปว่าเขาเดี๋ยวเขาไม่ไม่ต้องเลยนะ ย้อนอดีตเลยถามเลยแบบไม่ต้องเชื่อเลยใช่ไหมฮะแบบนั้นเลยนะ
ตามสบาย
นะฮะไม่ต้อง
สิบปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นฉันสอบเข้ามหาลัยติดไหมติดประมาณอันดับไหนคะแนนดีไหม
ครับ อ่าใช่
ฉะนั้นในเมื่อการเราย้อนอดีตดูได้เด็กที่กำลังจะสอบเราก็สามารถที่
ครับ
จะดูได้ว่าอ้าวหนูสอบอายุเท่าไหร่สิบเจ็ดครึ่งค่ะเราก็จะจับไปสมมุติว่าตอนนี้อายุสิบหกจับไปสิบเจ็ดครึ่งเลยคะแนนคุณจะมาไงหรือคุณจะทำผลงานตรงเนี้ยนะคะจะเป็นนักวิจัยอะไรจะเป็นยังไงมันออกมาหมดนะคะ
ใช่ ใช่ ครับ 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 ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจมากมายนะฮะถึงแม้อาจารย์พัชนี
อ่าย้อนมาเลยค่ะ
จะอายุพันปีแต่หน้ายังสาวอยู่นะฮะ ก่อนที่จะอวยตัวเองครับจบคลิปแล้วครับไปแล้วครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ